มันไม่หนูไม่ได้ใช้อะไรเลยวัตถุจะอยู่นิ่ง ถ้าเกิดหนูไม่ออกแรงไม่ออกแรงกระทำวัตถุจะอยู่นิ่งถ้าเกิดมีแรงเสียดทาน มันมีลมออกมาวัตถุจะเคลื่อนที่ไปได้เองโดยไม่ใช้แรงและยิ่งมีแรงเสียดทานบวกกับแรงบวกกับแรงวัตถุจะเคลื่อนที่ไปได้เร็วมากกว่าสรุปก็คือถ้าเกิดมีแรงเสียดทานวัตถุจะเคลื่อนที่ได้เร็ว ใช้กลไกเดียวกับไอ้พวกที่อยู่ที่มีปีกอะค่ะที่มันเป็นอย่างเงี้ยที่มันเริ่มมีสองคนอะ
ค่ะขอบคุณค่ะ อะไรอ่ะ
อ๋อไม่แล้วค่ะเริ่มเลยค่ะ
ค่ะเริ่มเลยนะ
ค่ะ
โอเคทีนี้คนน้อยไม่เป็นไรได้ทำทุกคนนะ
อ่า
มาขอตัวแทนก่อนสองคน
มาค่ะใกล้ๆอ่ะใกล้ๆใกล้ๆ
เอาเอาใกล้ๆก่อนเดี๋ยวฝั่งนี้เดี๋ยวให้จุดค่ะ
เดี๋ยวจะทำให้ดู
นี้เดี๋ยวทำทดลองให้ดูก่อนครั้งแรก เวลาทำ dropper บีบก่อนบีบก่อนนะจุ่มแล้วก็ดูดเพราะว่า
แล้วก็เอาเข้าปาก
ไม่ใช่ ทีนี้หยดไปเลย
เอาลูกกาไหม
มันยังไม่เกิดอะไรก็คือไม่ไม่ต้องไม่เป็นไรไม่เท่าไหร่ก็ได้
ไม่เทไม่เป็นไรก็ไม่เทเลย
บีบก่อนไม่ไม่ไม่เอาสีอื่น แล้วก็
มันไม่ผสมกันบอ
เอาผสมกันเลยผสมกันเลย
คนไหมคน
แล้วก็เอาสีอ่าล้างก่อนล้างก่อน ทำให้ถูกขั้นตอนนะคะ โอเคเอาสีออกมา
เยอะ
แกบอกว่าดูแลอย่างดีห้ามวางที่พื้น มันคือสิ่งที่ทำให้อาจารย์ตั้งเกียรตินิยมนำหนึ่งกูก็แบบ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเค ต่อไปสองคนเมื่อกี้ที่ยกมือมา โอ้เดินมาทางนี้เลย เดินอ้อมมาทางนี้เลย เอาสามคนเลยก็ได้พี่มห้าด้วยก็ได้คนหนึ่งค่ะ เออพี่แหวน
พี่มหกจำเป็นไหม
จุ่มลงไป
โอ้ย
พี่มหก
มนุษย์มนุษย์
ไม่ต้องคนก็ได้
นี่ไง
เออมันจะเป็น เดี๋ยวพี่เรารอบพิเศษดีกว่า พี่เรารอบพิเศษ
โอ้โหดีใจจังเลยค่ะ
เดี๋ยวมันจะมีเพิ่มมาอีก น้องไปหาฟิสิกส์ยังคะ น้องมอต้นเข้าฐานฟิสิกส์ก่อนแล้วก็ค่อยมาเคมีนะฮะโอเค
แล้วไงต่อคะ
หมดแล้ว
แค่นี้เหรอคะ
ไม่มีอะไร
แค่นี้คืออะไรคะ
อันนี้มันเป็นมันใช้แล้วเฉยๆใช่
อ๋อ แล้วก็ไปจุ่มในนั้นเหรอ
ทีนี้อันเนี้ยถ้าไปเขียนในใบความรู้นะก็เขียนประมาณว่าน้ำยาล้างจานอ่ะมันทำให้โมเลกุลของนมเปลี่ยนแปลงแค่นี้
โอเคค่ะ
น้ำยาล้างจานทำให้โมเลกุลของนมเปลี่ยนแปลงแค่นี้นะ
ค่ะ thank you ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ พี่พี่พี่ พี่มาเลย อะไรเหรอ เดี๋ยวหนูให้พี่ทำเลย
ทำอะไรเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว
มามาอ้อมมาฝั่งนี้เลยมอปลายอ้อมมาฝั่งนี้เลย โอ้ยเจ็บคอ มอปลายอ้อมมาฝั่งนี้เลยค่ะ
ใจเย็น
เร็ว น้องๆมอต้นน้องๆมอต้นที่ดูการทดลองฟิสิกส์เสร็จแล้วมาเคมีเลยนะคะ
ถ่ายวิดีโอค่ะ ถ่ายวิดีโอค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ยก
ถ่ายนะคะแต่วิดีโอค่ะ
โอเคพี่เดี๋ยวหนูเริ่มเลย
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ต้องถามคนนี้ค่ะ คนนี้ให้ความรู้
ทำไมคะ
สักครู่นะคะใจะเย็นเย็น ใจเย็นๆนะคะกำลังเตรียมการทดลอง
อันดับแรกก็คือเราจะใส่นมไปก่อนนมปกติเลยนะนมเปรี้ยวนมอะไรเราใส่ได้หมดเลย ที่จริงอ่ะมันจะเป็นนมสีขาวแต่ว่าอันนี้มันล้างออกไม่หมด ทีนี้เดี๋ยวจะให้ เอา dropper ดูดสีแล้วก็เอามาหยดใส่เลย
นี่มันน้องนัชชานี่หว่า
พี่ลองทำเลยค่ะเดี๋ยวหนู
นี่ค่ะ
เอาสีเขียวเลยค่ะ
สีเขียว
บีบบีบใส่เลย ตรงไหนก็ได้ค่ะ โอเค อีกสีหนึ่งค่ะอีกสีหนึ่ง โอเค อุ้ยมือสั่นมาก
โอเคค่ะ
โอเค
แล้วไงต่อคะแล้วไงต่อ
ต่อไปเดี๋ยว ให้น้องๆมอต้นมั่งดีกว่าน้องมอต้นมาสองสามคนค่ะสามคน
เอาพ่อโอไปเลยเอ้ยไม่ใช่พ่อนัชชาไม่ใช่พ่อโอ
อ่าของพี่อันหนึ่ง เดี๋ยวจุ่มพร้อมน้อง
แค่เนี้ย
น้องมอต้น มีคนหนึ่งไหม จุ่มลงไปในสีเลยค่ะ ได้เลยไปเลย ไปเลย
ตู้หู
ดู
ตื่นเต้นจังเลย
ตื่นเต้นหน่อยค่ะตื่นเต้นหน่อย
อุ้ย
ยอดทำได้ไง
ไม่เคยเห็นเลย
ไอ้ที่คุณจบอะไร เป็นเหี้ยอะไร
ฟุกดู
ไอ้ที่จบอะไร
เฮ้ย
โอเคขอบคุณมากค่ะทีนี้น้องเขียนในใบความรู้นะว่า
ใบพี่เขาเอาไป
ยันยันเอาเถอะ
เขียนในใบความรู้ว่าอันนี้ฐานเคมีสามสองแปดนะสามสองแปด เคมีสามสองแปดนะ เขียนในใบความรู้ว่า น้ำยาล้างจานทำให้รูปร่างโมเลกุลของนมเปลี่ยนแปลง จำไว้นะแล้วไปเขียนนะ จำได้ไหมวะ
อะไรนะครับ
น้ำยาล้างจาน
ทำให้รูปร่างของโมเลกุลนมเปลี่ยนแปลง
น้ำยาล้างจานทำให้รูปร่างโมเลกุลของนมเปลี่ยนแปลง
อาจารย์
ก็ลืมครับ
ใครปั๊มหัวน้อง